พูม่าได้เปิดตัวใหม่นะฮะเป็นรองเท้าสายสปีด PUMA Ultra หก Launch Edition Dare To นั่นเองนะฮะ Generation ใหม่นี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่ามันมีพื้น สอง แบบเลยนะทุกคนคือแบบว่าโคตรเจ๋ง และมันมีความพรีเมียมมากเลยนะทุกคน โดยจะเป็นพื้นแบบธรรมดานะฮะแล้วก็เป็นพื้นคาร์บอนนั่นเองนะฮะเป็นสีแรกสำหรับ Ultra หก เป็นสีเปิดตัวบอกได้คำเดียวว่าเป็นสีที่สวยสดงดงามจริงๆเลยฮะทุกคน โดยพื้นรองเท้านะครับก็มีให้เลือก สอง แบบนั่นก็คือแบบธรรมดาและแบบคาร์บอน ในแบบคาร์บอนพื้นรองเท้าเป็น Speed System คาร์บอนออกแบบมาให้เบาและเหมาะสำหรับการวิ่งในสนามด้วยความเร็วนะทุกคน เพื่อที่ทำให้วิ่งและมีประสิทธิภาพมากขึ้นรองเท้าสตั๊ดจะต้องมีความเบานะฮะทุกคน ใครที่เป็นนักบอลและเป็นสายสปีดแบบผมนะฮะจะรู้กันดีว่ารองเท้าที่เบาจะทำให้เรารู้สึกสบายและไม่หนักเท้าเวลาที่เราวิ่งนึกภาพออกป่ะโดยเฉพาะตอนที่ฝนตกหรือว่าตอนที่เราเหนื่อยเนี่ยอยากให้รองเท้าเบาให้ได้มากที่สุด จากการทดสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับ biomechanics ของความเร็วแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ในชุดนี้สามารถทำงานร่วมกับปุ่ม Fast Track ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของรองเท้าชุดนี้เช่นกัน จะทำให้การออกตัวไม่ว่าจะเป็นสปีดต้น หรือว่าการพลิกตัวกลับตัวต่างๆ ในการวิ่งในสนามนะฮะจะทำให้มีประสิทธิภาพและเปลี่ยนทิศทางได้ง่ายมากขึ้นสำหรับใครที่ใส่รองเท้าสายสปีดและพลิกตัวกลับตัวบ่อยๆ แล้วเกิดอาการบาดเจ็บนะฮะรองเท้าชุดนี้นะฮะซึ่งมีชุดปุ่ม สาม ปุ่มตรงส้นรองเท้าข้างหลังเนี่ยก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกและลดอาการบาดเจ็บได้ด้วยนะฮะคือบอกเลยว่าน่าลองจริงนะฮะดูจากภาพนะฮะทุกคนคือแบบมันน่าลองจริงฮะเรามาดูในส่วน upper ของรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะฮะคือสีมันสวยแล้วเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบสีกรมสีโทนดำสีโทนฟ้าเข้มๆนะมันจะดูให้เรามีพลังนะทุกคนยิ่งรองเท้าไหนๆสวยๆเวลาเราใส่ลงสนามเราจะมั่นใจนะฮะในส่วนของ upper รุ่นนี้ก็เช่นกันนะฮะเขาได้ออกแบบมาแล้วก็ปรับปรุงให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะฮะและใน upper รุ่นนี้นะฮะเขาก็จะออกแบบมาให้ทนทานแล้วก็มั่นคง แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีเข้ากับรูปของทรงเท้า Web Control Pro ในรุ่นนี้นะฮะก็จะช่วยให้เรา control บอลได้ง่าย โดยเฉพาะการเลี้ยงบอลนั่นเองนะฮะใครที่ชอบเลี้ยงบอลด้วยความเร็วหรือเลี้ยงบอลในสนามที่แบบว่าเปียกๆนิดนึงอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเลี้ยงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และ PUMA Ultra หก รุ่นนี้ก็มีวางจำหน่ายทั่วไปเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวบ๊วยตัวรองหรือว่าตัวท็อปนะฮะก็สามารถซื้อได้ทั่วไปเลยในตัวธรรมดานะทุกคน แต่ถ้าเป็นตัวพื้นคาร์บอน อันนี้ไม่เข้าไทยนะทุกคนคือทุกคนต้องไปตามซื้อตาม pre-order จากต่างประเทศนะทุกคน